วันนี้ผมมีงานมาประชาสัมพันธ์แนะนำทุกคนเลยนะครับผมนั่นก็คืองาน COMMART COMVERSE ปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะจัดขึ้นที่ไบเทคบางนาฮอ อี เก้าสิบแปด และฮอ อี เก้าสิบเก้า วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึงวันที่ สาม เมษายนนี้นะครับภายในงานก็จะมีสินค้า ไอ ที มากมายเลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าสินค้าจาก nubwo และ nubwox ก็ไปจัดจำหน่ายภายในงานด้วยนะครับมีให้ลองทั้งหูฟังเมาส์ คีย์บอร์ด เก้าอี้ gaming โต๊ะ gaming ก็มีให้เลือกใช้เลือกซื้อกันนะครับ แถมยังมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นราคาที่ถูกกว่าซื้อตามหน้าร้าน หรือว่าซื้อแล้วแถมของแถมพรีเมียมสุดพิเศษจาก nubwox นะครับ เช่นสายคล้องคอ เสื้อแจ็คเก็ต หมวกและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมก็ลองไปดูกันที่งาน Commart ได้เลยนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะครับผมเมื่อคุณซื้อเก้าอี้ nubwo X หนึ่งหนึ่งห้า นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ได้นะครับผมรับไปเลยนะครับหมอน B Duck นะครับผมลิขสิทธิ์แท้จากฮ่องกงนะครับของแถมนี้มีจำนวนจำกัดนะครับผมถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะ มาเจอกันได้ที่บูธของ Advice ไอ ที City แล้วก็ เจ ไอ บี ได้เลยนะครับผมกับ nubwo และ nubwox นะครับแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันในงาน COMMART COMVERSE สองพันยี่สิบสอง วู้ฮู้